โอเค
สบายดียามมื้อเช้าทุกคน
WhatsApp WhatsApp
เช้าวันใหม่
WhatsApp
ตอนนี้ก็
for video call WhatsApp โอเค
ตี 5ทุกคน ตี 5โอ้เช้าเลยทุกคนตอนนี้ก็ได้
ดีที่ได้รู้จัก
กะจะได้เดินทาง
เรา
กลับแล้วนะจ๊ะ แก๊ปเพิ่นมาฮับตั้งแต่ตี 5ทุกคนเนาะ5ตี 5แล้วก็ตรงเลยทุกคนแล้วเพิ่นก็มาฮับเลยทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะไปขนส่งเนาะ เพิ่นกำลังจะไปส่งอยู่คิวรถทุกคน
โอเค
จะได้เดินทางกลับจาก เดียนเบียนฟูแล้ว มืดแฮงทุกคนตี 5นะ ตี 5อยู่พี่มืดนะ วันนี้ยังมืดอยู่ทุกคน แต่ว่าที่พักของเฮาเขาบอกกับเจ้าล่วงหน้าว่าให้เปิดประตูเนาะเปิดก็เลยเปิดให้ แต่ว่าปกติแล้วกับเจ้าก็เปิดอยู่แล้วนะ แล้วก็ร้านอาหารก็ เปิดทุกคนบางร้าน ก็เจ้าแบบตื่นเลิกตื่นดึกลุกเช้าอ่ะทุกคน ดุมันแฮง นี่ ยังมืดๆอยู่เลยทุกคน แล้วข้างนอกก็หนาวหนาวบอกนะยังเปิดกระจกพร้อม <laughs> ไอเคก็ได้ กำลังเปะภาษาอยู่ ถามไทยกัน อ่ะอาจจะบ่เห็นหน้าเขาเลยทุกคนเนาะ อ่ะเดินทางไปขนส่งกันทุกคน โอ้ ไปชิเดโดทางนี้นะ ตื่นเช้าแล้ว ว้าหนาวแฮงทุกคน
มองเอาสีส้ม
พากันออกกำลังกายเต็มเลยเนาะ
เน็ตก็ยังเหลืออยู่แต่ว่า
หนาวไว้แค่
หนาว
เปิดกระจก
สบายดี
สบายดี
Xin chào
Xin chào
Xin chào
สบายดี
สบายดี สวัสดียามเช้าเลยครับ เข้ากัน ใช้ทานสเลดอย่างเดียวเลยนะฮะ สวัสดียามเช้า
ไปหวาย โอ้ยเอาเอาเอาเปิดกระจกบัดเอา เพลงหนาว
Chào buổi sáng
ซาบอยซางเหรอ ซาบอยซาง
ซา
ซาบอยซางสบายนี้ยามเช้าทุกคน
เช้า
เข้ามาทางในทุกคน ฟ้าวขึ้นรถให้ทันนะก็จะออกตอน5 โมง ตี 5:30ประมาณนี้แหละ นี่ ไป อากาศหนาวแห้งทุกคนพุ่นนะเดือนก็ได้ ยามมื้อเช้าน่าจะมีหมอกหลายนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหมอกทุกคน ประมาณใกล้จะแจ้งนิดหนึ่งพุ่นแหละจะเห็นหมอก ไปเบิ่งเส้นทางเฮาทุกคนว่าจะมีหมอกปกคลุมหรือบ่เนาะน่าจะมีนะ เพราะว่าตั้งแต่เฮามาก็ยังมีหมอกทุกคนขาเมื่อต้องมีหมอกเป็นธรรมดาเนาะ ไป โอ้ นี่ อ๋อคือรถอันนี้ หรือว่าคันใดดี อ๋อค่ะด้านในทุกคน
เบาเบาเงี้ยว อุดมใส่ เดี๋ยวถามราคา
อืม
อุดมใส่ อุดมใส่ลาวลาว
เบิ่งราคาก่อน
โอเค350
350
Ticket นี่เลยโอเค โอ้โอ้เอา
โอเค
ปาดอันนี้ครับ
ตอนนี้กะรถบัสของเฮายังบ่ทันออกเทื่อทุกคนแต่กำลังเอากระเป๋าเอาหยังขึ้นไว้ทางเทิงเนาะกำลังมัดอยู่ มัดกับเครื่องมัดกระเป๋าอยู่ทุกคน แล้วก็ท่าผู้โดยสารพร้อมเนาะ เมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมาทุกคน ค่าเข้าห้องน้ำกะ บางีนเขาว่าบางีนกะนี่เนาะ5,000ทุกคน 5,000ดอง บางีน แล้วก็เจ้าก็เอาขนมให้พร้อม3ก้อนทุกคน กินพอดีแกเมารถพอดีเลย ก็เจ้าแถมขนมให้พร้อมเนาะ นี่ผู้โดยสารกะมีฝรั่ง ต่างชาติกะหลายอยู่นะ คนนะ หนาวทุกคนหนาวหนาวหนาวหลาย เปล่า เดี๋ยวรอจักหน่อย ทางด้านในก็จะมีข้าวมีหยังกินอยู่ทุกคน มีอาหารอยู่ เป็น ร้านอาหารอยู่ทางด้านในเนาะ แต่เราก็บ่ได้กินดอกเพราะว่ามีแนวกินอยู่มีน้ำมีขนมอยู่ แล้วก็ได้ขนมมา3ก้อน ปะ อุ้ยผู้โดยสารว่างแท้
เอาเอาแล้วล่ะ
มาแล้ว
เอาบุซื้อขนมบ่ขนมมี
บอกอันนี้ก็จะแถมให้
ห้องน้ำแถมพร้อม
แม่น3 ก้อน
จั่ว เอา
เอ้า
5,000เนาะ5,000
5,000บางีนเหรอ
บางงินบ่
เอ้า
บางงิน
จะได้กลับบ้านได้บัดนี้ <laughs> ชีบ่ได้อ้วกอีบ่บัดนี้ ย้านอยู่สุดเลยก็ได้ <laughs> เอ้า ตอนนี้ก็รถยังมันออกเถื่อทุกคน เราคิดว่ารถมันน่าจะออกตอน 5:30นะ แต่นี่6 โมงแล้วทุกคน นี่6 โมง 6 โมง 9 นาทีแล้วรถยังบ่ทันออกนะ หรือว่าสิออก6:30บ่ มันจะท่าผู้โดยสารแน่เพราะว่าคนก็น้อย คนน้อย รถเฮาไปอุดมไซทุกคน น่าจะลงอุดมไซเลย มันจะมีรถไปเมืองขัวเลยนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ไปนะ เพราะมันจ้างหลายต่อโพดก็เลยตัดสินใจเอา รถคันนี้ ไปอุดมไซบัดเดียวเนาะ รถก็เต็มเลย ไปแต่ละเมืองไปแต่ละแขวงทุกคน แต่ยังบ่แจ้งเถื่อนะ ยังบ่ทันแจ้งเลย ยังมืดครึ้มอยู่6 โมงเลยทุกคน มันหนาวแน่ นี่ประมาณนี้
ห้องน้ำก็ ก็เข้าได้5,000บ่
แมน5,000เข้าห้องน้ำ5,000ทุกคนตอนนี้ก็รถ บัสของเราก็เคลื่อนที่แล้วนะ <laughs> นี่เคลื่อนที่แล้วจ้า อันนี้น่าจะเข้ามาในตัวเมืองนะ ยังบ่ทันออกนอกเมืองเถื่อทุกคน ยังขับมาในตัวเมืองเดียนเบียนอยู่ทุกคน
Đâu anh còn phải đón người.
น่าจะมารับผู้โดยสารมั้งคิดว่านะ
Em gửi đồ à?
ไป เพื่อรถจะเคลื่อนที่ทุกคน โอ้เฮาก็ท่าโดนเติบเนาะ คำบ่ฮู้เนาะแรกๆก็บ่ฮู้ทุกคน ก็ลองตื่นเบิ่งย้านบ่ทันรถก็พอแล้วเนาะ ก็เลยพากันตื่นตอนตี 4ตี 4แล้วรถออกตอน7 โมงอ่ะ6 โมง7 โมงอ่ะ มันก็ท่าโดนเติบอยู่ทุกคน ข้างหน้า มากับมีบทเรียนเนาะทุกคน ตื่นตอน6 โมงอ่ะ <laughs> เออเพราะว่ารถออก7 โมงอะ ประมาณนี้ ไป เดินทาง ออกจากเดียนเบียนฟูกันทุกคนเนาะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังข้ามสะพาน ข้ามสะพานตัวนี้เลยทุกคนเนาะ นี่งามๆนี่เลยนี่ ก็จะมีแคนมงมี สัญลักษณ์ นี่ อันนี้จะเป็นสายน้ำยมทุกคน ไกลๆพวกก็จะเป็นตลาดนะ กลับก่อนนะเดียนเบียนฟูบ๊ายบาย นี่โอกาสหน้า มีโอกาสค่อยมาใหม่นะ <laughs> เมืองเวียดนามทุกคนเดียนเบียนฟู
โอ้ยขนม
ตอนนี้กับรถยังมันออกเถื่อทุกคน น่าจะ10 โมงอะนะ10 โมงนั่นแหละ9 โมง10 โมงนี่แหละ ก็เจ้าจอดรับผู้โดยสารทุกคน เป็นนักเรียนที่ไปเรียนอยู่ที่เวียดนามฮานอยนะน่าจะเรียนอยู่ฮานอย ฮานอยนี่ นักเรียนลาว กลับบ้านกับสองทุกคน เพราะว่า <laughs> น่าจะเสียงแล้วนะเออน่าจะเสียงแล้วก็เลยกลับบ้าน หลายคนแฮงทุกคน บอลนั่ง แน่นเอียดเลย แน่นเอียดเลย อ่ะ น่าจะ รับคนอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเดินทางเลยนะ คาดว่าจอดอีกที่ก็ รถเต็มทุกคนวันนั่งกับโบหลายไปได้ละ นะ เมืองโย ไปมัดอยู่เทิงหมดละเทิงหลังรถ
Những cái này đi đâu đây?
มีดาวเด้อ น่าจะไปจอดแล้วนะบัดนี้ทุกคน ไปเดินทางกัน อย่างหนาแน่น ป่ะ น่าจะฮอตค่ำอยู่นะคิดว่าอุดมไซทุกคน บ๊ายบายเดียนเบียนฟู
เรนมีพาร์ทป้าเอาฝันนึง
อยากขึ้นสภาพตอนขึ้นเขาทุกคน
เอา
อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เขาเจ้าปลูกทุกคน
เออแม่นอยู่
ตัดขี้ฝุ่นโอบมาแล้วเนาะจะสีไงหรือเปล่า
โอ้คักคักนี่คัก
<laughs> โอ้ นี่ทุกคน
บ่ไหวบ่ไหว
พุ่นละภูเขาลูกพูน
หน้าฝนนี่ว่า เออ เอามือละ
พุ่นละ
มือจะโดนละ
ขี้ฝุ่นหลายแห้ง หน้าฝนน่าจะ แบบมันไปยากอะทุกคนหน้าฝนเนี่ย
อ๋อไว้บ่ลง วังเวียงหลวงพระบาง
หน้าหนาวก็ขี้ฝุ่นหลายเนาะหน้าฝนก็ขี้ตมหลายทุกคน
เมืองขวาบ่
ไปเดินทางกันแหละเส้นทางที่เขาจะไป นี่ไปภูเขาลูกนี้เลย
เราไปเส้นทางเมืองขวา
หวังว่ารถจะบ่ดับอยู่กลางภูนะทุกคน อันตรายแฮง
ป่าคนได้
เพราะว่ามันทางโค้งอ่ะ เส้นทางแต่อุดมไซมาหาเมืองขวานี่กะโค้งอยู่แต่กะมันก็ธรรมดานะแต่ว่าเขตเมืองขวามาเดียนเบียนฟูทุกคนโค้งแฮงดี
บ่ โอ้สิ เป็นทะเลหมอกมันบ่
ตามมาได้เลย
อ๋อ
ทางยากเกิด
เดี๋ยวเขาจะถามเขาว่าทะเลหมอกอยู่ไหน ฮะ เหนียวเลยเนี่ย มีมองกันนะ มีมองกันนะ เหนียว โอ้ลงไป สำนักยก
ป๊าดมีคนขี่จักรยานพร้อมทุกคนขี่บนเขาเลยอะแล้วก็ขี่ฝุ่นพร้อม
เขา
นี่ไง
โอ้ยโอ้โหเก่งนะประตูนี่นะ
ฮัลโหล พ่อตู้กับแม่ตู้อะ
ประตู
แม่ตู้ก็ได้เก่งให้เนาะแม่ตู้นี่
ฝรั่ง
โอ้แม่ตู้ สุดยอด <laughs> ถีบลงคอยกับเมื่อยละ นี่คือถีบขึ้นเขาเลยอะทุกคน สุดยอดเลยมีความพยายามมากโอ้ย ไปเขา ยังมาฮอดเสียเลยทุกคนยังมาฮอดเสียวเลย แต่ก็ขับไปเรื่อยๆแหละตามเนินเขา ญี่ปุ่นก็คุ้งเลย ตอนนี้เรามาฮอตด่านเวียดนามเลยทุกคน นี่ ฮอตด่านเวียดนามแล้วจ้า น่าจะไปกวดกระเป๋านะคิดว่า
ดีกว่า
เนาะเพราะว่ากระเป๋าของยูเทิร์นก็จะมัดไว้แล้ว ปากเฮา โล่ ไป จึ๊บ
ชินเจ้า
ลงไว้กับเลี้ยวไว้ทุกคนปากเฮา เดี๋ยวไปเอกสารก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ท่านอกทุกคนกะจากด้านนี้ไปด้านลาวก็ประมาณ5 กิโลด้านปากหกทุกคนด้านลาว ไป ตอนนี้ก็คือเราก็ให้เอกสารแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ กะรอรถออกมาทุกคน รู้สึกว่าบ่ได้เสียเงินนะ
หนาวกระดักกระดอ
เจ้าเสียเงินบ่เจ้า
สี
อ้าวบ่เสียให้เลย
เศร้า
อ้าวบ่
30ปุ่นแล้วดอนเศร้านึง
30 ถ้าไม่ได้เสียจะกีบ
เออ
ก็เลย
สี ต
ขาเข้าแล้วเสีย
อน
เขาออกมาแล้วบ่ได้เสีย
สีต้องเข้าสีต้องออกเลย เอาเหลือเงินใจค่ารถอยู่ ผมยังไม่มีปัญหาดอกเข้าเล่าแล้ว
ใจค่ารถ เนาะ
เออ
อีก 5 กิโลก็ฮอดเนาะด่านลาว
ต้อง
ด่านปางหกทุกคน
เออ โอเค
แล้วก็จ่ายทางพุ่นอีก
เอาเหลือซ้ำนี่แหละ
จ่ายด่านลาวอีกจังไหน
เอาเหลือที่ได้จ่าย
เฮาก็จ่าย
นี่แล้วผมบอกเขา
บ่มีแล้วเนาะ เนาะทุกคน
โอ้ยเบิดเงินเหรอได้ปะ
ปะ เดี๋ยวรอรถจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปเช็คอินก่อนนิดนึงนิดนึง